สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราเดินทางมาถึงปูชนียสถานสำคัญของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในดินแดนจังหวัดภาคใต้ของประเทศไทย ก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ที่เรายืนอยู่ขณะนี้ก็คือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่ง ประเทศไทย กำลังนำเสนอวัดนี้ให้เป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศไปยังองค์การยูเนสโก ในเร็ววันนี้ เรามาทำความรู้จัก กันกับปูชนียสถานที่สำคัญแห่งนี้ โดยเน้นในเรื่องของสถาปัตยกรรมและความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์บนพื้นที่แห่งนี้ นครศรีธรรมราชนั้นเป็นจังหวัดใหญ่ มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็ เป็นจุดหมุดหมายที่เป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพ่อค้าวานิชที่ เดินเรือในต่างประเทศในสมัยอดีต ในปัจจุบันนี้ จังหวัดนี้กลายเป็นจังหวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยมีวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นสัญลักษณ์ของเมืองแห่งนี้ ความโดดเด่นและความสำคัญของเจดีย์รายในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร นอกจากจะเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความศรัทธาแล้ว ก็ยังแสดงให้เห็นถึงเรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจของสถาปนิก ที่ต้องการที่จะ สร้างเจดีย์บริวารเหล่านี้ ให้ มีลักษณะสมมาตรกัน ในจำนวน 150 องค์เนี่ย 120 องค์แรก ได้ถูกสร้างขึ้นภายใต้แบบพิมพ์เขียวแบบเดียวกัน มีระยะห่างมีแถวมีแนวที่สมมาตรกันโดยตลอด ปัจจุบันนี้สิ่งเหล่านี้ได้เป็นเครื่องยืนยันถึง ความตั้งใจของสถาปนิกรุ่นแรกๆที่ยังคงสืบทอดมาถึงปัจจุบันเมื่อมีการสร้างในสมัยธนบุรีสมัยรัตนโกสินทร์ก็จึงมีการอาศัยแถวแนวของสถาปนิกดั้งเดิมมาใช้เป็นแนวเช่นเดียวกัน
เจดีย์รายทรงระฆัง สภาพปัจจุบัน เจดีย์รายทรงระฆัง เป็นเจดีย์ที่สร้างรายล้อมพระมหาธาตุเจดีย์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ลานทรายรอบระเบียงคดแบ่งเป็นสองกลุ่มตามช่วงเวลาการก่อสร้าง กลุ่มที่ 1 สร้างสมัยพุทธศตวรรษที่ 16 สร้างเป็น3แถว สูงลดหลั่นลงมาตามความสูงของเจดีย์จากองค์ในมาถึงองค์นอกมีจำนวน 120 องค์ และอยู่ในตำแหน่งแผนผังที่สมมาตรกัน ลักษณะทางสถาปัตยกรรม เป็นเจดีย์ทรงระฆังเช่นเดียวกับพระมหาธาตุเจดีย์เป็นระบบระเบียบที่อิงตามแนวแกนรอบพระมหาธาตุเจดีย์ เรียกกันในท้องถิ่นว่าเจดีย์สามเถา กลุ่มที่สองสร้างสมัยพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 22 สร้างขึ้นบริเวณทิศเหนือของเจดีย์ประธาน แต่มีรูปแบบและสัดส่วนไม่เสมอกัน บางองค์วางตำแหน่งคลาดเคลื่อนไปจากแถวและไม่สมดุลกันเหมือนกลุ่มที่หนึ่ง มีจำนวน 30 องค์ ปัจจุบันสภาพของเจดีย์เหล่านี้ยังคงมีความแท้และครบถ้วน เพราะผ่านการดูแลรักษาและบูรณะมาอย่างต่อเนื่อง ความสำคัญ และลักษณะเด่น เจดีย์รายทรงระฆัง มีสถานะเป็นเจดีย์บริวารขององค์พระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์ประธานของแหล่ง ในระยะแรกของการก่อสร้างเจดีย์รายในพุทธศตวรรษที่ 16 สร้างเป็นเจดีย์รายรอบเจดีย์ประธานซ้อนกันมาเป็น3ชั้น คติการสร้างคล้ายคลึงกับเจดีย์รายที่มหาเจดีย์บุโรพุทโธที่ชวาภาคกลางประเทศอินโดนีเซีย อันเป็นการวางผังมณฑลในพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน สอดคล้องกับคติจักรวาลวิทยาเชิงพุทธ เมื่อสร้างขึ้นในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จึงเป็นสัญลักษณ์ของการสืบทอดและเผยแผ่พระพุทธศาสนาจากเอเชียใต้ อินเดียศรีลังกา และจากอินโดนีเซีย ชวากลาง มาสู่คาบสมุทรไทยมาเล ในระยะต่อมาช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ มีการสร้างเจดีย์รายเพิ่มเติมขึ้นในพื้นที่ด้านทิศเหนือของพระมหาธาตุเจดีย์ สะท้อนถึงศรัทธาของมหาชนที่มีไม่ขาดสาย เจดีย์รายทรงระฆังเป็นหลักฐานที่แสดงออกถึงการแลกเปลี่ยนความคิดหรือแนวคิดและสืบทอดเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาและเป็นบริบทของการติดต่อสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม กับดินแดนอื่นในทวีปเอเชีย มีบทบาทหน้าที่ในการสนับสนุนการขับเคลื่อนและสืบทอดการเผยแผ่พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทในคาบสมุทรให้กว้างขวาง ภายใต้พระราชูปถัมภ์เจ้าเมือง และกรมการเมืองในแต่ละยุคสมัย